สวัสดีครับ
วันนี้ไป
ขณะนี้เรากำลังเดินทางไป อุทยาน แห่งชาติ
แห่งชาติภูผาม่าน
ภูผาม่านนะครับ เป็นสถานที่ ที่มีค้างคาวออกจากถ้ำนะครับ นับล้านตัว ในช่วงเวลาพระอาทิตย์ตกดินนี้นะครับ ดูซิว่าวันนี้เราจะไปทันชมค้างคาวออกจากถ้ำกันไหม หรือว่าวันนี้ค้างคาวจะไม่ออกหรือยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันที่ภูผาม่านแคมป์รีสอร์ทนะครับ เป็นหอชม ค้างคาวออกจากถ้ำนะครับ นับล้านตัววันนี้เดี๋ยวเราได้เจอกัน ตรงนี้มีลานกางเต็นท์ด้วยนะครับ มีลานกางเต็นท์ ก็เข้ามากางกันได้นะครับผมภูผาม่านก็เที่ยวกันได้นะ ที่นี่ สวยครับบรรยากาศดี ตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งนะครับ น่าจะอีกไม่กี่นาทีนี้ จะออกกันมาแล้วนะครับค้างคาว จำไว้เลยครับที่นี่ภูผาม่านแคมป์รีสอร์ทขึ้นมาเที่ยวกันได้นะครับ เป็นหอชมค้างคาวออกจากถ้ำนี่นะครับถ้ำจะอยู่ข้างหน้าตรงไปอีกประมาณสามร้อยเมตรจะอยู่ปากถ้ำนะครับ
ใช่เปล่า ใช่หรือเปล่านั่น
พี่ค้างคาวมีแค่นี้เหรอ เอาเลย ตกใจนึกว่ามาตั้งไกลมาแค่เนี้ย
ไปแล้วฝูงหนึ่ง
อ๋อ อ๋อมีทหารด้วยเนาะ อันนี้คือทหารนะครับ หรือว่าหน่วยลาดตระเวนนะครับผม
โอ้มากันแล้วหมอนี่
นี่นะครับนี่นะครับมาใกล้ๆกันเลยนะครับสุดยอดสุดยอดค้างคาวภูผาม่านครับผม
โอ้ นู่นนู่นทางนู่น
โอ้โห
โอ้เยอะมากเลยอะ
มาเป็นสายเลยครับ
เยอะมากอะโอ้โห
เพื่อนๆมองมองดีๆนะครับผมสวยมากโอ้โห
เยอะเยอะ
สุด สุดยอดสุดยอด
โอ้ เยอะมาก
นี่ครับผมการท่องเที่ยวเมืองไทยครับผมเพื่อนๆมาเที่ยวกันเลยนะครับภูผาม่านนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับผม สวยจริงๆสวยจริงๆ
โอ้
โอ้โห มาเพียบเลย <laughs> สุดยอด
อุ้ยคุ้มอ่ะ คุ้มอ่ะโอ้โห
เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
กีตาร์คุ้มมากเลยอ่ะโอ้
โอ้ สุดยอดสุดยอดมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับยังไม่หมดนะครับผม
โอ้โห
มีเป็นล้านล้านตัว สุดยอดสุดยอดวู้ วู้
โอ้โหเยอะมากเลย
สุดยอดครับมาเที่ยวกันนะครับมาเที่ยวกันเลย เยอะมากครับเยอะมากครับ โอ้โห สุดยอดครับหยุดสุดยอดครับเพื่อนๆ
โอ้โห
มากันนับล้านตัวครับออกมาจากปากถ้ำตรงนู้นนะครับผม
เยอะมากเลยพี่ต้า
สุดยอดครับคุ้มมากครับวันนี้มาชมค้างคาวออกจากถ้ำที่ภูผาม่านนะครับ ตรงนี้ผมว่ามีเป็นแสนตัวครับเพื่อนๆดูครับ
เยอะมาก เยอะมากพี่ต้า โอ
โอ้โห
้
เกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ ท้องฟ้าดำไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ โหเยอะมาก
โอ้โห
โอ้
สุดยอดครับสุดยอดมากเลยนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆปลายนิ้วผม
Amazing เลย
โอ้โห เมืองไทยก็มีอะไรดีๆขึ้นเยอะนะครับมาเที่ยวกันได้นะครับ
โอ้ยเต็มท้องฟ้าเลยอะ
เต็มท้องฟ้า
เยอะ
เอาระวังขี้เข้าปากนะ
เยอะจริงโห
โอ้ยจะเยอะไปไหนเนี่ย วู
คุ้มค่ามากนี่โห
้
perfect perfect
สุดยอดสุดยอดมากสุดยอดมากเลยนะครับ มาเที่ยวกันนะครับผม ภูผาม่านนะครับ
โอ้โห
หน้าปากทางเข้ากันเลยนะครับตอนนี้เราอยู่บนหอสูงนะครับผมนี่นะครับวิต้าครับ บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยโอเค นี่นะครับเต็มท้องฟ้าเลยคุ้มมากวันนี้
ข้ามอยู่ทางโน้น
นู่นนะครับนู่นนะครับสังเกตดีๆนะครับทางนู้นคือทางออกถ้ำนะครับ ตามนี้เลยนะครับ
โอ้โห
สามนาทีแล้วยังออกกันไม่หมดนะครับ
โหนานมาก เยอะมาก
คือเป็นล้านล้านดีกว่าครับอย่าว่าเป็นล้าน
เยอะมากๆโอ้โหไม่เคยเจอเลย
โอ้โหจะเยอะไปไหนครับเนี่ย
คุ้มค่ามากเลยพี่ต้า โอ้โห
โอ้โห สามนาทีแก่ยี่สิบเอ็ดวิยังไม่หมดครับ
บนท้องฟ้ามีแต่ค้างคาว โอ้โห
บนท้องฟ้ามีแต่ค้างคาวครับเต็มหัวเราไปหมดเลยครับท่าน
แม่ พี่ต้า
นึกคุณครับ
แม่
หืม
ถ้าเอาตะแกรงถ้ามันบินมาตรงต่ำๆเอาตะแกรงสูงๆมาไล่จับได้ไหมน่ะ
โอ้โห
ดักเลยเหรอ
ถือกล้องจนเมื่อยมือแล้วครับ
โอ้โห
ดักแม่งเลยเอาไปเลี้ยงอ่ะ
เห็นไหมครับเพื่อนๆเยอะมาก
เยอะมาก
มาเที่ยวกันได้นะครับมาเที่ยวกันได้นะครับที่ภูผาม่านแคมป์รีสอร์ทนะครับ
อืม ที่นี่
มีลานกางเต็นท์ด้วยนะครับชมบรรยากาศค้างคาวออกจากถ้ำนะครับเวลาประมาณห้าโมงสามสิบห้านาทีนะครับ สี่นาทีแล้วยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆดูบนหัวผมไหมครับเต็มเลยฮะ
โอ้หน่วยหน้าตาเวนนะ
โอ้โหบรรยากาศดีมากครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
ยังไม่หมดครับดูให้ดีครับผม โอ้โหเยอะมากครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเขาบินไปไหนครับเนี่ย แต่ว่าเยอะมากเลยครับท้องฟ้ามืดไปเลย โอ้โหมัน เยอะขนาดนี้เลยเนาะไรเนาะ
เยอะมากเลยอ่ะ
นี่มันนกนางแอ่น
โอ้โห
ร่างทรงเหมือนนกนางแอ่นเลย
คุ้มมากครับคุ้มมากครับผมแนะนำเลยนะครับเพื่อนๆมาเที่ยวกันให้ได้นะครับที่ภูผาม่านนะครับ บรรยากาศค้างคาวออกจากถ้ำนะครับผม โอ้โหบรรยากาศนี้เกิดมาสักครั้งได้เห็นเป็นบุญตาก็บุญแล้วนะครับ สวยจริงๆครับผม สุดยอดครับผมสุดยอด ห้านาทีแล้วก็ยังไม่หมดนะครับ ไม่รู้ว่าข้างในถ้ำเป็นยังไงบ้างครับผมก็ยังไม่เคยเข้าไปเที่ยวเลยนะครับ โอ้โห เยอะมากอ่ะ โอ้โห สะห้านาทีครึ่งแล้วนะครับก็ยังไม่หมดอยู่นะครับเพื่อนๆ สุดยอด ต้องมาด้วยตัวท่านเองนะครับผมอย่าดูแต่ในคลิปนะครับต้องมาดูด้วยตัวท่านเองนะครับ มาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะๆนะครับผม อำเภอภูผาม่านนะครับมีอะไรให้เที่ยวมากมายนะครับ
จังหวัดเลย มันมาจากไหนจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันนะครับที่อยู่ของเขานะครับผม เพราะว่า ปากถ้ำจะอยู่ด้านนู้นนะครับผมห่างจากตรงนี้ไปอีกประมาณสามร้อยเมตร จุดชมจะมีหลายจุดนะครับ แต่จุดตรงนี้เด็ดสุดนะครับผมว่า เขามีหอคอยให้ขึ้นไปยืนดูยืนดูข้างบนด้วยนะครับ